สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2566 ครับ ได้มีประชาชนในฝรั่งเศสนั้นออกมาเดินขบวนครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่านี่เป็นวันที่ 7 ติดต่อกันของการประท้วงต่อต้านแผนปฏิรูประบบบำนาญของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศส โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นคาดว่ามีผู้ชุมนุมทั่วประเทศมากกว่า 1 ล้านคนครับสหภาพแรงงานฝรั่งเศสเรียกรวมตัวชุมนุมครั้งใหญ่อีกครั้งทั่วประเทศเพื่อคว่ำร่างกฎหมายปฏิรูประบบบำนาญที่ดำเนินการอยู่ในรัฐสภากลุ่มผู้ประท้วงหวังว่าพวกเขาจะสามารถบีบบังคับให้เอ็มมานูเอลมาครงนั้นยอมถอยขณะที่รัฐสภากำลังพิจารณาร่างกฎหมายโดยสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสภาล่างและวุฒิสภาก็คือสภาสูงพร้อมเดินหน้าไปสู่การลงคะแนนเสียงขั้นสุดท้ายอย่างเร็วที่สุดภายในเดือนมีนาคมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเอ็มมานูเอลมาครงปฏิเสธการเจรจากับตัวแทนจากสหภาพแรงงานถึง2ครั้งเป็นการปิดประตูสำหรับการเปลี่ยนแปลงใดๆที่กลุ่มผู้ประท้วงต้องการและยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟความรุนแรงให้กับสถานการณ์การชุมนุมบนท้องถนนมากยิ่งขึ้น ฟิลิปมาติเนสหัวหน้าสหภาพแรงงาน CGT ของฝรั่งเศสก็บอกว่าทั้งที่มีผู้คนนับล้านตามท้องถนนและมีการนัดหยุดงานทั่วประเทศแต่สิ่งที่เราได้รับจากอีกด้านคือความเงียบผู้คนสงสัยว่าเราต้องทำอะไรอีกเพื่อให้ได้รับการรับฟังจากทางด้านผู้นำของประเทศเนื่องจากว่าประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงนั้นมั่นใจในตัวเองมากเขาอาจจำเป็นต้องปรึกษาประชาชนและการลงประชามติเรื่องการปฏิรูประบบบำนาญจะเป็นทางออกแล้วมาดูกันว่าผลตอบรับจะเป็นอย่างไรหากผู้นำของประเทศนี้ปฏิเสธการเคลื่อนไหวทางสังคมนี่คือสิ่งที่ฟิลิปมาติเนสหัวหน้าสหภาพแรงงาน CGT ของฝรั่งเศสนั้นเนี่ยครับได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน หน่วยงานของตำรวจก็บอกว่าน่าจะมีประชาชนระหว่าง 800,000 ถึง 1 ล้านคนในการเดินขบวน 230 แห่งทั่วประเทศฝรั่งเศสหนึ่งในจำนวนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นการเดินขบวนในกรุงปารีสมากถึง 100,000 คนโดยเริ่มในเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าถ้าในเวลาประเทศไทยก็คือตอนประมาณสัก 2 ทุ่มของวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566 หลายภาคส่วนเศรษฐกิจของฝรั่งเศสนั้นตกเป็นเป้าของการนัดหยุดงานประท้วงอย่างไม่มีกำหนดรวมถึงภาคการขนส่งทางรถไฟทางอากาศโรงไฟฟ้าคลังก๊าซธรรมชาติและงานเทศกาลสุขอนามัยต่างๆนั้นเนี่ยครับขณะเดียวกันวุฒิสภาของฝรั่งเศสกลับมาอภิปรายร่างกฎหมายดังกล่าวอีกครั้งในช่วงวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาโดยวุฒิสมาชิกมีเวลาจนถึงเย็นวันที่ 12 มีนาคม 2566 เพื่อสรุปการอภิปรายจากนั้นคณะกรรมาธิการจะจัดทำร่างกฎหมายฉบับสุดท้ายอย่างละเอียดก่อนส่งต่อไปยังรัฐสภาทั้งสองแห่งเพื่อลงคะแนนเสียงครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง หากว่ารัฐบาลของเอ็มมานูเอลมาครงไม่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากก่อนลงคะแนนเสียงชี้ขาดนายกรัฐมนตรีอลิซาเบธบอนอาจใช้เครื่องมือทางรัฐธรรมนูญที่เรียกว่ามาตรา 49/3 เพื่อผลักดันกฎหมายให้ผ่านโดยไม่ต้องลงคะแนนเสียง ผลสำรวจความคิดเห็นที่เผยแพร่โดยสถานีโทรทัศน์ BFMTV เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2566 พบว่าชาวฝรั่งเศส 63% เห็นด้วยกับการประท้วงต่อต้านการปฏิรูปและ 54% เห็นด้วยกับการนัดหยุดงาน อย่างไรก็ตามชาวฝรั่งเศส 78% เชื่อว่าเอ็มมานูเอลมาครงนั้นจะผลักดันกฎหมายปฏิรูประบบบำนาญได้สำเร็จนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจสำหรับการประท้วงใหญ่อีกครั้งในฝรั่งเศสนะครับหลายฝ่ายนั้นหวั่นวิตกกังวลว่าการประท้วงครั้งนี้มันจะนำไปสู่เรื่องของการเผชิญหน้าระหว่างประชาชนกับทางด้านเจ้าหน้าที่รัฐและก็นำไปสู่เหตุการณ์การจลาจลหากว่าเอ็มมานูเอลมาครงนั้นไม่ยอมฟังเสียงประชาชนในการประท้วงครั้งนี้ครับ